สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำกันจับคอร์ด C รวมครับคอร์ด C รวมก็จะมี C major จะแบบนี้ก็ได้ จะแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ C minor นะครับ C minor อักษรย่อนะครับ Cm นะยังไม่เห็นนะครับการจับคอร์ด C รวมนะครับ จะเริ่มที่ C major จับแบบนี้ก็ได้นะครับจะเห็นว่ามีตัวซอนตัว C ตัว E เห็นไหมครับซอน C E G C E หรือ C E G C G เป็น C major นะครับต่อไปก็เป็น C minor อักษรย่อคือ Cm C minor ก็จะมีจับตัวดำครับตัวข้างบนแบบนี้ครับต่อมามาดู C minor 7 หรือ C ไม่พูดถูก C major 7 C major 7 จับคอร์ด C แหละครับ แต่ว่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเว้นไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เรียกว่า C major 7 นะครับ C major 7 C minor 7 C M7 C minor 7 C M7 ตรงนี้นะครับจับแบบนี้ครับ C แล้วก็ตัวดำแล้วก็มาซอนแล้วก็มาตัวดำแบบนี้ C sharp ครับ C sharp หรือ D flat นะครับตัว D flat ตรงนี้ C sharp จับ C แล้วก็มานี่มานี่มาตัวล่างสุดนี้คือ C sharp major 7 C sharp major 7ครับจับแบบนี้ C sharp major 7 C sharp major 7 นะครับ C sharp minor C sharp minor นะครับ C sharp minor C sharp minor 7 C sharp minor 7 นะครับ C sharp minor 7 นี่คือเอาเริ่มทบทวนใหม่นะครับ C นี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับเว้นตัวครับแล้วก็ C minor นะครับ C minor C minor <laughs> จำแบบนี้ก็ได้นะ C major 7นี่ครับ C major 7 C minor C minor 7 แบบนี้ C M7 นะครั C sharp แบบนี้เลย แล้วจะมี C sharp major 7 นะฮะ C sharp minor หรือ D flat sharp minor นะ C sharp minor 7 หรือ D flat sharp minor 7 นี่คือกลุ่ม C ทั้งหมดนะครับ การฝึกจับคอร์ด C นะทั้ง major ทั้ง sharp อยู่นี่หมดเลยครับ พวก minor ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะฝึก C major ธรรมดาเนี่ยมีอยู่2ลักษณะการจับนะครับ คือจะมีนะฮะ C major ก็จะมีตัวซอนตัว C ตัว E นะครับ แบบนี้มีซอน มีซอนตัวนี้นะครับซอน C E จับแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจับแบบนี้ก็ได้ มีซอนตัวนี้เหมือนกันครับ C major นะครับหรือ C major จับได้2แบบแบบที่1แบบที่2ครับ ต่อไป C minor นะครับ C minor หรือ Cm วงเล็บ Cm ตรงนี้นะครับตัวนี้นะก็จะมีตัวจับตัว C ตัวดำแล้วก็เป็นมาจับตรงตัวซอนตรงนี้นะครับตัวซอน วีดูการจับ C มีตัว C นะครับ C แล้วก็ตัวดำแล้วก็ตัวซอนปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับปกติจะเป็นแบบนี้ ที่ถ้าเป็น C minor ปั๊บให้ยกนิ้วชี้มาจับตรงตัวดำตรงนี้นะครับ เป็น C minor C minor อันนี้ C เฉยแล้วก็ C minor แบบนี้นะครับจะลักษณะนี้มีซอนมี C แล้วก็มีดำตัวที่2คือตัวนี้ดำตัวที่2ตัวนี้ C มีซอนมี C แบบนี้ก็ได้นะครับมีซอนมี C มีตัวดำตัวนี้เดียวกันมี C มีนี่ได้ C ซอนแล้วกลับมาทางนี้ก็ได้นี่ C minor นะครับ C minor นะครับ จำได้นะครับ C minor ต่อไป C major 7นะ C major 7นั่นเองตัวนี้นะครับ จับเรียงเลย มันจับ C ธรรมดาแต่เพิ่มอีกตัวหนึ่งเว้นเพิ่มอีกตัวหนึ่ง C นี่นี่นี่แล้วก็เพิ่มตัวนี้เฉยๆนะครับ ครับ เป็นตัว 4 ตัวนี้1 2 3 4ครับ เรียกว่า C major 7 หรือ C major 7 C major 7 นะครับ ต่อไป C minor 7 นี่ตรงนี้ C minor 7 ตรงนี้นะครับ ก็จับ <coughs> บวกขึ้น นะครับบวก R เป็นตัวดำ จับคอร์ด C ตัวนี้เป็น นี่คือ C major 7 ถ้าเป็น minor ล่ะก็เพียงแต่ยกนิ้ว นะครับยกนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้นมาตรงนี้ตัวดำ เนี่ยเป็น C minor 7 นะครับ ครับ เนี่ย C minor 7 C minor 7 นะ C minor 7 ก็ได้ จะได้จำได้นะครับ C minor C minor 7 C minor 7 จำได้นะครับ จะเห็นว่ามันมีดำ2ตัวนะครับขาว2ตัว ครับ ต่อไป C sharp เฉยๆครับตัวนี้ C sharp หรือ D flat C sharp จะเห็นว่าตัว C แต่ว่าไปจับตัวดำ2ตัว จาก C ธรรมดานะฮะ เป็น C sharp นะครับ sharp ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ นะครับดำ2ตัวตรงนี้ แล้วก็จับ C ลงมา C sharp เป็น sharp นะครับ นี่คือตัว C แต่ เดินขึ้นมาเป็น sharp นะครับเป็น sharp แล้วก็มาจับตัว F แล้วก็มา ลา A sharp ตรงนี้ ส่วน sharp นี่ C sharp นะครับ ปกติมันจับแบบนี้ C ที่เลื่อนมาเลื่อนมานะครับเลื่อนมา C sharp ก็จะเป็นแบบนี้เลย เพียงแต่เลื่อนเฉยๆนะครับ จากนี่ ปึ๊บ นี่ sharp จริงใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเลื่อนใช่ไหมครับ เลื่อนมาตรงนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ เลื่อนการเลื่อนนิ้วนะครับ เลื่อนนิ้วใน C sharp ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น C sharp major 7 ตรงนี้ C sharp major 7 หรือ D flat major 7 ในการจับแบบนี้นะครับ ตัวดำตัวขาวตัวดำตัวขาว 4 ตัวนะครับ โอเค ถูกกลอง ดูนะครับ C sharp major 7 C ปกติเป็น C แบบนี้ใช่ไหมครับ มันเป็น sharp ก็มาตรงนี้ C sharp แล้วก็เลื่อน แบบนี้เลื่อนปึ๊บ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  เลื่อนเลื่อนเฉยๆแต่ปกติเป็น C เลื่อนปึ๊บมันก็จะมาตรงนี้ปั๊บนี่ก็จะเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนขึ้น อันนี้ก็เอาลง แบบนี้ มีตัว C sharp major 7 หรือ major 7 7 อยู่ตรง C เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ ตัวนี้ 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 นะครับ ตัวนี้ C sharp นี่ C C เป็น sharp F แล้วก็มา Sun sharp เนี่ย Sun sharp แล้วก็มา C นะครับ C ก็จะเป็นเสียงนี้จับใช้หัวแม่มือก็ได้ นิ้วก้อยลง นิ้วก้อยลง C sharp major 7 C sharp major 7 คอร์ด C sharp major 7 ครับ คอร์ด C sharp major 7 ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด C sharp minor ตัวนี้ครับ C sharp minor หรือ D flat sharp 7 นั่นเอง นะครับก็จะมี 3 ตัวนะครับดำขาวดำ C sharp minor นะครับ มาดูกันจับนะครับ ครับก็จะมีตัวดำ C ตรงนี้ใช่ไหมเป็น sharp C sharp แล้วก็จะมาเว้น แล้วก็มาใส่ตัวดำนี่เลยครับ C sharp minor C sharp minor ปกติ C minor เป็น sharp ก็เถิบลงใหม่ C minor แบบนี้ใช่ไหมครับเป็น sharp กึบ เลื่อน นะครับ นะเลื่อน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 ตึ๊บขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เลื่อนลงแต่ก่อน C minor เฉยๆแต่มันเป็น sharp minor ก็ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ก็เลื่อน ลงขึ้นนะ อันนี้เป็น จุดดำอยู่แต่มันเลื่อน เลื่อนก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ กดขาอยู่ก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะกลายเป็น C sharp minor นะครับ C sharp minor นะ การกด C sharp minor จำง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามันเป็น C sharp minor 7แหละครับเพิ่มเลข7ตัวนี้นะครับเพิ่มเลข7ตัวนี้ กดเหมือนเดิมปึ้งปึ้งปึ้งแต่ว่าลงมาตรงนี้เฉย นะฮะตัวนี้7อยู่ตรงนี้ C C sharp minor 7นะ C sharp minor 7ครับ C sharp minor 7แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมือซ้ายเราก็จะจับ แบบนี้เลยก็ได้ ครับ โอเคนะครับ เราจะทบทวนนะครับตั้งแต่ C major C major ตรงนี้ใช้มือซ้ายจับก็จับ ได้สองแบบนี่ หรือ นี่ครับ ไป C minor ต่อไป C minor 7 หรือ นิ้วก้อยจับ นิ้วก้อยจับปุ๊บมาตรง นี้ชี้แล้วก็หัวมือ นี่ครับ นี่มือซ้ายนะครับ C sharp ก็ ขึ้นมา แบบนี้ C sharp ไป C sharp major 7 ก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ครับ หัวมือกดตรงนี้ 7 นะครับ ต่อไป C sharp minor C sharp minor ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ C sharp minor แบบนี้ก็ได้ จะแบบนี้ก็ได้ มือซ้ายนะครับ C sharp minor แล้วก็7ให้กดหัวมือลง C sharp minor 7 นะครับ ก็ ไปฝึกจับนะครับฝึกจับนิ้วใช้นิ้วจับนะครับ ต่างก็จะแทบเกิดความชอบ ครับก็ไปฝึกเล่นนะครับสงสัยไงก็ทบทวนดีดูครับขอบคุณครับ ผิดตกบกพร่องไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่ยากครับถ้าเราฝึกบ่อยๆสวัสดีครับ